สวัสดีท่านสมาชิก Channel หวยงวดนี้ทุกท่านนะครับ Channel ของเราก็มีเลขฟรีเลขเด็ดมาให้ได้รับชม ก่อนจะเข้าไปรับชม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตัวเลขทีเด็ดนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อ เลือกซื้อสลากอย่างมีสติตามกำลังทรัพย์ ของแบบนี้อยู่ที่ดวงของแต่ละท่านนะครับ